อ่ะทุกคนพรุ่งนี้แล้ว ที่จะต้องกดบัตรกัน เราจะมาอวยพรนะฮะ ฉันว่าต้องมีคนแบบ ไม่นอนกันแน่เลยเพราะพรุ่งนี้กดบัตรตอนเช้าด้วย อวยพรไงเดีย ขอให้แบบพรุ่งนี้มันมีทั้งแบบว่ากดบัตรในเรื่องของ ที่คนเข้าไปดู300คนแล้วก็ ในส่วนของไลฟ์สด รีบเข้ามาอย่างไว เพราะจริงๆก็ คิดว่า อยู่ที่ดวงแล้วกัน เพราะว่ามันช่วงนี้มันในเรื่องของโลกต่างๆอะเนาะคิดว่า มันก็แบบ หนูไปเรียนพรุ่งนี้ใครเป่าผมอ่ะ ได้ยินไปอีก ข้างห้องหรือเปล่า ก็คือว่า พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนกดบัตรกันให้ได้นะ มันกดดัน อ่ะปักหมุดอันนี้ก่อนเลย ปักหมุดวอลโว มันกดดันยังไง มันกดดันกันยังไง วันนี้ไปไหว้พระมาแล้วต้องทัน ทุกคนต้องทันนะ อ่ะต้องเล่าอ่ะต้องเล่ามาแล้ว ต้องเล่ามาแล้วหนึ่งคิดถึงทุกคน พี่เล็กคิดถึงพี่เล็กมาก อารันหรือเปล่าอารันเป่าผมหรือเปล่า บอสมาใช่ พรุ่งนี้ เวลากี่โมงนะ10ป่ะ10 โมงเช้าบางที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ขอให้ทุกคนโชคดีกับการกดบัตรนะครับ คนไหนที่กดไม่ได้ไปข้างในก็ ไลฟ์สด ซื้อบัตรไลฟ์นะฮะในราคา799 บาท ด้วยสถานการณ์ต่างๆมันก็จำกัดจำนวนคนอะเนาะก็คิดว่า หลายๆคนเขาก็อยากมากันเยอะแหละแต่มันก็อ่ะ อยู่ที่ดวง คิดว่าจะตื่นไปใส่บาตรก่อนเพิ่มแต้มบุญ ความคิดที่ดีฮะ เราก็ต้องพึ่งอะเนาะ มาถึงตรงนี้เราก็ต้องพึ่งแบบ เรื่องดวงแหละ ไม่มีตังค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ไปส่งกำลังใจไปนะ ปิ้วปิ้วเออ ดีครับ ได้ได้ บอสตัวนี้วุ่นวายเนาะ บัตรก็จะกดนิยายก็ต้องซื้อ โอ้โห ใช่ใช่ใช่ วัดดวงครับแม่อ่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะ คือพรุ่งนี้น่าจะสงครามแน่ๆเลย ไม่มีแบบพี่น้อง ใครดูดฝุ่น โอ้ยไม่มีใครดูดฝุ่น เงียบไปแล้ว ผู้ใดดูดฝุ่น ขอให้ได้ ใช่ ขอให้ทุกคนได้ละกัน จะทำให้เอิญให้คุกกี้ทำนายกัน ใช่ แต่คิดว่าน่าจะต้องได้แหละ เขาบอกว่าอวยพรหน่อย พรุ่งนี้กดบัตรแล้ว ส่งเสียงอวยพรหน่อย พรุ่งนี้เขากดบัตรกัน
มีกี่ที่นั่งอะ
ข้างในเหรอ
เออ
ข้างใน300
ผมซื้อไปแล้ว299อ่ะ
อ้าว เท่ากับพรุ่งนี้ก็จะเหลือใบเดียวเหรอ
ก็เหลือใบเดียวก็แย่งกันเอาครับขอให้โชคดี
อ้าว ทุกคนเสียใจด้วยนะ คุณอาเธอร์อะไรอ่ะ สำหรับบ้านทุกคนอาจจะต้องใช้แต้มบุญ แต่บ้านผมทุกคนรู้แฟนคลับรู้ต้องแต้มบาปเท่านั้น อ้าว
อันนี้ใคร
อาเธอร์เข้ามาขิงในไลฟ์สด ยังไง คุณอนันต์
จะปล้นอะไรแฟนคลับอีกอะ
โอ้ย <laughs> คุณอนันต์อวยพรแล้วนะ อ้าวเอาใหม่อวยพรหน่อย คุณอนันต์
ขอให้กดได้ครับทุกคน
อ่ะ
เพราะถ้าไม่ได้อะ บอนาดล
บอล
บอนาดลบอก ซื้อที่บอนาดลไง
บอลโดนไม่ได้นะ
ผมอยากให้บอนาดลโดนฟ้องอะ
<laughs> ตายแล้วตายแล้วบอลโดน
บอนาดลโดนดูคอนเสิร์ตฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไว้ พรุ่งนี้ใครได้อะไร เอ้ย ไว้พรุ่งนี้ถ้าใครกดบัตรได้ก็เอามาอวดกันหน่อยนะ สู้ๆนะครับ ไปละ bye bye พรุ่งนี้โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว bye bye